สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ โดยคุณครู Kanniga Juntanam นะคะ ในคาบเรียนนี้นะคะ เราจะมาทบทวนบทเรียนกันค่ะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การสร้างทางเลขาคณิตนะคะ โดยเราจะทบทวนในเรื่องของจุดเส้นตรงส่วนของเส้นตรงอะค่ะ เราก็จะไปทำการทดสอบนะคะ นักเรียนดูและฟังให้จบนะคะ พร้อมที่จะรับรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเลยค่ะ เรามาดูเรื่องจุดค่ะ จุดใช้บอกตำแหน่ง และจุดไม่มีขนาดถูกต้องไหมคะ เขียนสัญลักษณ์แทนจุด P ได้ดังนี้ค่ะ โอเคนะคะ จุด P เขียนแทนด้วย P เขียนสัญลักษณ์แทนจุด W ได้ดังนี้ค่ะ โอเคนะคะ จุด W เขียนแทนด้วย W เรามาดูเส้นตรงค่ะ เส้นตรงเมื่อกำหนดจุด 2 จุดแล้วลากเส้นตรงผ่านจุดทั้ง 2 จุด ลากเส้นตรง MN ผ่านได้เพียงเส้นเดียว เห็นใช่ไหมคะ ซ้ายมือคือสีเขียวคือเราลากเส้นตรง MN ผ่านได้เพียงเส้นเดียว ขวามือค่ะสีแดง ลากเส้นตรง AB ก็ผ่านได้เพียงเส้นเดียว โอเคนะคะ มีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่ลากผ่านจุด 2 จุดที่กำหนดให้ มีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่ลากผ่านจุด 2 จุดที่กำหนดให้ เมื่อเส้นตรง 2 เส้นตัดกัน ดูนะคะ เมื่อเส้นตรง 2 เส้นตัดกัน หนูดูสีเขียวนะคะ ซ้ายมือ จุดตัดจะอยู่ที่จุด O ค่ะ เส้นตรง MN ตัดกับเส้นตรง AB จะมีจุด O เป็นจุดตัดค่ะ เรามาดูฝั่งสีแดงบ้างนะคะ ขวามือ ก็ลากมาเหมือนกันค่ะ เส้นตรง MN ตัดกับเส้นตรง AB มีจุดตัดที่จุด O นักเรียนสังเกตเห็นนะคะว่าเส้นสีแดงเมื่อมีจุดตัดเกิดขึ้นจะเกิดเป็นมุมฉาก ถูกต้องไหมคะ ในด้านสีเขียวเมื่อตัดกัน ลักษณะนี้จะเกิดเป็นมุมแหลมและก็มุมป้าน โอเคนะ เส้นตรงสองเส้นจะตัดกันที่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะคะ เส้นตรงสองเส้นจะตัดกันที่จุดจุดเดียวเท่านั้น เรามาดูบทนิยามของส่วนของเส้นตรงบ้างค่ะ ส่วนของเส้นตรงนะคะก็คือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลาย2จุด ส่วนของเส้นตรงคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลาย2จุด เขียนสัญลักษณ์แทนส่วนของเส้นตรง MN ได้ดังนี้ เขียนแทนสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง MN ได้ดังนี้ค่ะ ส่วนของเส้นตรง MN เราจะเขียนแทนด้วยส่วนขีดข้างบนของตัวอักษร M และ N นะคะ เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง MN ต่อไปค่ะ เรามาดูรังสี บทนิยามของรังสี ก็คือส่วนหนึ่งของเส้นตรง ซึ่งมีจุดปลายเพียงจุดเดียวค่ะ เขียนสัญลักษณ์แทนรังสี AB และรังสี BA ได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ รังสี AB เขียนแทนด้วย ขีดรังสีและข้างบน AB มี A เป็นจุดปลาย แล้วมี B เป็นจุดจุดหนึ่งบนรังสี โอเคนะคะ หนูดูนะคะ รูปสีแดงด้านล่าง รังสี BA จะเขียนแทนด้วย เราก็มีเส้นตรงหรือรังสีค่ะที่อยู่บนตัวอักษร BA เราก็อ่านว่ารังสี BA มี B เป็นจุดปลาย และมี A เป็นจุดจุดหนึ่งอยู่บนรังสี นักเรียนสังเกตรูปรังสีดีๆนะคะ จะมีหัวลูกศรเพียงด้านเดียวเท่านั้นนะคะ ข้อสังเกตรังสี AB และรังสี BA ไม่ใช่รังสีเดียวกันนะคะ ในทางปฏิบัตินะคะ อาจเขียนแทนรูปรังสีโดยไม่จำเป็นต้องเขียนสัญลักษณ์จุดแทนจุดปลายและอีกจุดหนึ่งบนรังสี เขียนสัญลักษณ์แทนรังสี AB และรังสี BA ได้ดังนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ รังสี AB ด้านล่างคือรังสี AB นักเรียนสังเกตนะคะที่เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องใส่จุดแทนจุดปลาย และอีกจุดหนึ่งบนรังสี โอเคนะคะ เราจะเขียนได้2แบบ รังสี AB เขียนแทนด้วย เส้นรังสีที่อยู่บน AB โอเคไหมคะ มี A เป็นจุดปลาย และมี B เป็นจุดจุดหนึ่งอยู่บนรังสี เรามาดูบทนิยามของมุมบ้างค่ะ มุมคือรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เรียกรังสีทั้งสองเส้นนี้ว่าแขนของมุม เรียกจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันว่าจุดยอดมุมค่ะ เขียนสัญลักษณ์แทนมุม MON ได้ดังนี้ค่ะ MNO เขียนแทนด้วย เราจะใส่หมวกตรงตัวอักษร N ใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่ามุม MNO หรือเราจะใส่เครื่องหมายอยู่ด้านหน้าตัวอักษร MNO เราก็อ่านว่ามุม MNO เหมือนกันค่ะ มุม MNO มีจุดยอดมุมคือจุด N นะคะ มุม MNO มีรังสี NM และรังสี NO เป็นแขนของมุมค่ะ เรามาดูมุมค่ะ ดูนะคะ มุมตรงจะมีแขนของมุมเพียงสองแขน หนูดูนะคะ มุมตรงจะมีแขนของมุมเพียงสองแขน แขนแรกของมุมกขคก็คือรังสีขกแปลว่าจุดขอคือจุด ยอดมุมถูกต้องไหมคะ เราก็จะเริ่มนับจาก จุดตรงกลางอะค่ะ หรือจุดยอดมุม ในรังสีตัวนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นรังสีขอกและก็รังสีขอคอค่ะ เกิดเป็น มุม โอเคไหมคะ มุมตรงจะมีแขนของมุมเพียงสองแขน มุมตรง จะมีแขนของมุมเพียงสองแขน ชนิดของมุมค่ะ รูปที่1รูปนี้เราเรียกว่ามุมแหลม คือมุมที่มีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่น้อยกว่า 90 องศา รูปที่2ค่ะ มุมฉากค่ะ คือมุมที่มีขนาด 90 องศาค่ะ มีแขนของมุมก็คือ รังสี NM และก็รังสี NO ค่ะ ต่อไปค่ะ รูปนี้จะเป็นมุมป้านค่ะ มุมป้านคือมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศาค่ะ ต่อไปค่ะ มุมตรงค่ะ มุมตรงคือมุมที่มีขนาด 180 องศา แขนของมุม ก็จะมี2แขนใช่ไหมคะ ก็คือรังสี NM และก็รังสี NO รูปนี้จะเป็นมุมกลับค่ะ คือมุมที่มีขนาดมากกว่า 180 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศาค่ะ กำหนด เส้นตรง AB และเส้นตรง CD ตัดกันที่จุด M ค่ะ จงบอกชื่อมุมที่มีจุด M เป็นจุดยอดมุม จงบอกชื่อมุมที่มีจุด M เป็นจุดยอดมุมพร้อมทั้งแขนของมุม มุมที่มี M เป็นจุดยอดมุมก็คือ มุม AMB เป็นมุมตรง เห็นไหมคะ มีรังสี MA และรังสี MB เป็นแขนของมุมค่ะ มุม CMD เป็นมุมตรง มีรังสี MC และรังสี MD เป็นแขนของมุม ชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทบทวนในเรื่องถัดมาก็คือรูปสามเหลี่ยม ชนิดของรูปสามเหลี่ยม จะแบ่งชนิดโดยใช้ด้านค่ะ แบ่งชนิดโดยใช้ด้านนะคะ รูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ คำว่าด้านเท่านะคะ จะมีด้าน ด้าน และก็ด้านทั้ง3ด้านนี้เท่ากันค่ะ มีด้านทั้ง3ด้านเท่ากันนะคะ เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มีด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากัน แบ่งโดยใช้ด้านเหมือนกันค่ะ เรามาดูรูปนี้นะคะ รูปนี้เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีด้านเท่ากัน2ด้าน โอเคไหมคะ มีด้านเท่ากัน2ด้าน มีมุมเท่ากัน2มุม เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ด้านนะคะ เห็นไหมคะ มีด้าน2ด้านเท่ากัน และมีมุม2มุมเท่ากัน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เรามาดูรูปนี้บ้างค่ะ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ลักษณะของเขาก็คือ ด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากันค่ะ ด้านที่1นะคะ ด้านที่2ค่ะ และด้านที่3ค่ะ ทั้ง3ด้านนี้จะยาวไม่เท่ากัน โอเคนะคะ ด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากัน ทีนี้มุมตรงนี้จะเป็นมุมป้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมป้านนะคะ ตรงนี้2มุมนี้จะเป็นมุมแหลมค่ะ หรือถ้าเรียกตามลักษณะของ มุมก็จะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้าน โอเคนะคะ เมื่อนักเรียนพอเข้าใจแล้วนักเรียนลองไปทำแบบทดสอบกันนะคะ โดยคุณครูจะนำลิงก์ไว้ให้อยู่ด้านล่างนะคะ ลองทำดูนะคะในการทำแบบทดสอบครั้งนี้ โชคดีในการสอบค่ะ